วีระคาร์เซอร์วิส ฝาหน้าเครื่องรั่วซึมมาแต่เช้าเลยนี่มาจากเดินทางมาจากบ่อวินนะครับชลบุรี นะครับมารอแต่เช้าเลยอันนี้เดี๋ยวงานด่วนงานไวนะเดี๋ยวเร่งให้เสร็จวันเดียวเลยนะครับ จอดข้ามวันไม่ได้นะครับอันนี้มาปั๊มน้ำคอเล็กปั๊มน้ำเดิมนะ ปั๊มโซล่า ปั๊มลมเบรกนะครับ จัดการให้หมดเลยนะครับรั่วซึมทุกจุดฝาหน้ารั่วซึมนะฝาหน้าเครื่องรั่วซึม นะครับ เดินทางมาจากบ่อวิน มารอแต่เช้าแล้วนะครับงานด่วนงานไวนะครับ วันนี้เดี๋ยวเร่งให้เสร็จเลยนะครับ เพราะว่ารถต้องใช้งานนะครับ จอดข้ามวันไม่ได้นะครับ เอาให้เสร็จเลยนะฮะวันนี้ ฝาหน้าเครื่องรั่วซึมเดี๋ยวเดี๋ยวตาฝังเกลียวทองเหลืองให้เลยนะครับ ลอก timing นะครับจะได้ไม่ต้องเสียวกันเวลาเปลี่ยนสายพาน timing นะ จะไม่ต้องเสียวไม่ต้องลุ้นนะครับ ครับ ช่างจะได้ไม่ได้ จะไม่ได้จะได้ไม่ต้องโชคร้ายนะฮะเกลียวน็อตลอก timing นะถ้ารูดขึ้นมานี่โชคร้ายเลย ใครจับคนนั้นทำพังนะครับอ่ะวีระคาร์เซอร์วิส